สวัสดีค่ะ พบกับนางสาวชุติมนต์กู้เมืองนะคะ วันนี้นะคะได้รับหน้าที่มาเป็นวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับ Canva นะคะ ซึ่งในหัวข้อตอนนี้นะคะที่เราจะมาให้ความรู้กันนะคะก็คือการสร้างงานเกียรติบัตรนั่นเองนะคะ หลายๆคนนะคะอาจจะเคยเห็น Canva แล้วนะคะ และก็หลายๆคนอาจจะเคยทำหรือไม่เคยทำนะคะ แต่วันนี้นะคะ จะมาให้ความรู้เบื้องต้นนะคะ ง่ายๆในการสร้างเกียรติบัตรนั่นเองนะคะ เคยพบเจอนะคะว่าบางคนนะคะเคยสร้างงานเกียรติบัตรให้กับโรงเรียนนะคะ บ้างก็สร้างให้กับนักเรียน หรือว่าบางคนเคยทำงานในองค์กรต่างๆ ก็ต้องเคยสร้างเกียรติบัตรนั้นๆขึ้นมาใช่ไหมคะ แต่วันนี้นะคะเรานะคะมีเคล็ดลับและก็การประหยัดเวลานะคะในการสร้างเกียรติบัตรนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าชมกันเลยค่ะ ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ เรานะคะมาสังเกตตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นแบบค่ะ วันคะเราหาแม่แบบเกี่ยวกับเกียรติบัตรนะคะแล้วก็พิมพ์ไปเลยค่ะว่าเกียรติบัตรนั่นเองนะคะ จากนั้นนะคะก็จะขึ้นแม่แบบหรือแม่พิมพ์ของเกียรติบัตรมาเยอะแยะมากมายนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคนนะคะว่าจะใช้ในวิชาใดหรือว่าใช้เกี่ยวกับเรื่องใดนะคะ ซึ่งเราก็สามารถเลือกได้เลยนะคะวันนี้นะคะจะขออนุญาตเลือกเป็นอันนี้นะคะ ถ้าเกิดเลือกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะ จะมา วางตัวหนังสือกันเลยนะคะ ช่องแรกนี้นะคะ เรานะคะสามารถเลือกได้นะคะว่าเราจะพิมพ์ว่าอะไรนะคะ ตรงนี้นะคะจะขออนุญาตพิมพ์ว่า เกียรติบัตรนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่นะคะว่าคุณครูทุกท่านนะคะ จะพิมพ์ว่าอะไรนะคะ เกี่ยวกับงานของตัวเองที่จะจัดขึ้นนะคะ อันนี้จะพิมพ์ว่าเกียรติบัตร รับรอง การเข้าร่วม อบรมนะคะ คุณครูทุกท่านพิมพ์เสร็จแล้วใช่ไหมคะ จากนั้นนะคะให้คุณครูทุกท่านนะคะ กดไปที่ตัวหนังสือนะคะ และบางคนบอกว่าสามารถเปลี่ยนตัวหนังสือได้ไหมคะ ไม่ชอบตัวนี้เปลี่ยนได้เลยค่ะ กดตรงนี้นะคะ นี่สังเกตนะคะ กดไปนะคะจะมีตัวอักษรขึ้นมานะคะ ให้เราเลือกนะคะ เห็นไหมคะว่ามีมากมายเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตใช้ตัวนี้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะคะว่าเราชอบตัวหนังสือแบบไหน ถ้าเห็นว่ามันตัวเล็กเกินไปนะคะเราก็ บวกค่ะ บวกตรงนี้เลยนะคะ กดบวกได้ตามที่เราชอบหรือว่าตามความเหมาะสมนะคะ อันนี้จะขออนุญาตใช้สักเกือบ50นะคะเพราะว่าเป็นหัวข้อใหญ่ 50 40 4เท่าไหร่ก็แล้วแต่ได้เลยนะคะแล้วแต่ความเหมาะสมนะคะตรงนี้ ถ้าเกิดเราพอใจแล้วนะคะในตัวหนังสือของเรานะคะ เราก็มาต่อกันเลยนะคะบรรทัดที่2ตรงนี้ถ้าเกิดเราบอกว่าไม่ชอบคำนี้เหมือนกันค่ะเปลี่ยนได้ไหมคะเปลี่ยนได้ค่ะ แล้วก็พิมพ์สิ่งที่เราอยากจะพิมพ์ลงไปในนี้นะคะอันนี้จะขออนุญาตพิมพ์ว่า ขอมอบ เกียรติบัตรนี้ดีกว่าเกียรติบัตรนี้ ให้แก่ เราจะเริ่มให้ใครแล้วจะเริ่มระบุคนแล้วนะคะตอนนี้ อันนี้ก็ใช้ตัวหนังสือเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นตรงนี้ก็พิมพ์ชื่อคนไปเลยค่ะหรือว่าบุคคลที่เข้าอบรมกับเรานะคะ ก็พิมพ์ไปเลยค่ะชื่อว่าอะไร ถ้าตัวหนังสือมันรู้สึกว่าใหญ่เกินไปนะคะแล้วก็ปรับเหมือนเดิมนะคะแต่ว่ามากดที่เครื่องหมายลบนะคะ แล้วก็ให้เหมาะสมตามที่เราต้องการค่ะ จะชอบเท่าไหร่ ลืมเปลี่ยนตัวหนังสืออย่าลืมนะตัวหนังสือ ถ้าชอบ50ก็กด50เหมือนกับตัวก็ได้ค่ะ ต่อมาตรงนี้ถ้าเกิดมันไม่เข้ากับธีมของเราเราก็สามารถพิมพ์เป็นหัวข้อที่เราจัดงานก็ได้นะคะเช่นวันนี้เราก็บอกว่าสำหรับ การ อบรม การสร้าง สื่อการ เรียนรู้ จาก Canva อันนี้ก็แล้วแต่นะคะว่าคนจะใช้ การอบรมหัวข้อไหนหรือว่าเกียรติบัตรนี้ให้กับนักเรียนในเรื่องใดนะคะ จากนั้นตรงนี้ถ้าเกิดไม่ชอบอีกนะคะก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะนี่จะขออนุญาตเปลี่ยนเป็น วันที่แล้วกันนะคะ ในวันที่ 23 มิถุนายน 2564 นะคะ แล้วก็เราก็สามารถเลือกหลายครั้งได้นะคะตรงนี้แล้วก็มาเปลี่ยนตัวอักษรได้เหมือนกันนะคะคลุมดำได้เลยนะคะแล้วก็มาเลือกตัวอักษรของเรานะคะ นี่ แล้วก็อย่าลืมนะปรับตัวหนังสือให้เข้ากัน ฟอนต์ตรงนี้ปรับไปเลยค่ะอยากได้ที่เท่าไหร่ ถ้ามันใหญ่ไปก็ลดนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาเปลี่ยนสีของตัวหนังสือกันนะคะ บางคนบอกว่าตัวหนังสือตรงนี้นะคะ อยากเปลี่ยนสีมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาบอกการเปลี่ยนสีกันนะคะ อันดับแรกนะคะ แล้วก็คลิกไปตรงนี้ค่ะ คลิกไปที่ตัวหนังสือของเรานะคะ และเห็นไหมคะ ตัวนี้จะเป็นตัว A ตัวใหญ่ A ใหญ่ก็กดไปเลยค่ะ มันคือสีข้อความนะคะ เราชอบสีอะไรก็สามารถเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยนะคะ วันนี้ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นสีดำนะคะ จากนั้นอยากเปลี่ยนตรงไหนบ้างก็เปลี่ยนไปเลยค่ะ อยากเปลี่ยนให้หมดเลยก็ได้นะคะ แล้วแต่เรานะคะ อันนี้จะขออนุญาตเปลี่ยนหมดเลยค่ะ เพราะว่าจะใช้สีดำนะคะ อันนี้ตัวเล็กไปขออนุญาตปรับนิดนึงนะคะ ขออนุญาตปรับหน่อย ตรงนี้นะคะก็จะใช้เป็นสีดำเช่นกันนะคะ เพราะว่าจะคุมโทนเป็นสีดำหมดเลยค่ะ อันนี้ก็สีดำ ตรงนี้ก็จะใช้สีดำค่ะ ทุกคนอยากใช้สีอะไรก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นว่าต้องแบบใช้สีดำหมดก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ชอบนะคะ อันนี้ก็ใช้สีดำนะคะ อันนี้เปลี่ยนตัวอักษร โอเค เดี๋ยวขอตรงนี้อีกนิดนึงนะคะ เนี่ยไม่ได้เปลี่ยน บางคนก็แบบอยากได้สลับสีสองสีก็แล้วแต่ได้เลยนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวก็ไปที่ตัว A ค่ะ แล้วก็เลือกสีของเรา เราได้ประมาณนี้เลยนะคะ นี่เลยค่ะ เห็นไหมเอ่ย บางคนบอกว่าขยับลงมาได้ไหมคะ ได้ค่ะ ขยับมาได้นะคะ ขึ้นลงได้แล้วแต่เรานะคะ มาดูส่วนล่างตรงนี้กันนะคะ บางคนบอกว่าอยากได้แค่ช่องเดียว สามารถลบได้ไหม ลบได้เช่นกันค่ะ คลิกเลยค่ะ แล้วก็ delete นะคะ ลบไป แล้วก็เลือกช่องที่ต้องการนะคะ มาวางที่เราต้องการ อันนี้อยากวางไว้ตรงกลาง จากนั้นบอกว่าตรงนี้สามารถเขียนชื่อใคร ก็สามารถเขียนผู้ที่รับรองให้เราได้นะคะ ว่าเราได้สามารถเข้าร่วมแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้านะคะ ในองค์กรนั้นๆ หรือว่าถ้าเป็นโรงเรียนก็เขียนเป็นผู้อำนวยการก็ได้นะคะ วันนี้จะขออนุญาตใช้เป็นผู้อำนวยการในโรงเรียนนะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ จากนั้นก็ขออนุญาตเปลี่ยนสีอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็เลือกสีเหมือนเดิมเลยค่ะ อยากใช้สีดำก็ใช้สีดำนะคะ ที่สำคัญตรงนี้นะคะ ถ้าอยากได้ตัวหนาตรงนี้ก็กดตรงนี้เป็นตัวหนาได้นะคะ อยากได้ตัวเอียงตรงนี้ก็กดเป็นตัวเอียงนะคะ นี่ขอเพิ่มนิดนึงให้มันดูแบบมี layer หน่อยนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาเพิ่มพื้นหลังให้กับเกียรติบัตรของเรานะคะ ถ้าเกิดเราอยากเพิ่มพื้นหลังนะคะ สังเกตตรงนี้นะคะ ให้เรานะคะพิมพ์ไปได้เลยค่ะว่าต้องการพื้นหลังสีอะไรหรือแบบไหนนะคะ ถ้าบางคนบอกว่าอยากแบบอัปโหลดได้ไหม ได้ค่ะ กดตรงนี้นะคะ ถ้าอัปโหลด แต่วันนี้นะคะจะขออนุญาตใช้สีชมพูออกโทนฟ้านะคะ เราก็ได้พื้นหลังมาแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ปรับเลยค่ะ ปรับพื้นหลังของเรานะคะ ให้เท่ากับเกียรติบัตรของเรานะคะ ปรับเลยนะคะ ทุกคนบอกว่า แล้วทำไมตัวหนังสือหายไปไหนล่ะคะ แล้วก็มาเลือกที่ตำแหน่งตรงนี้นะ เดี๋ยวตัวหนังสือของเราจะมาแล้ว ก็ไปไว้หลังสุดเลยค่ะ เห็นไหมเอ่ย ตัวหนังสือเรามาแล้ว บางคนบอกว่าทำไมสีมันเข้มไปลดได้ไหม ให้มากดที่เป็นตารางตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็สามารถลดสีได้นะคะ เท่าที่เราต้องการไม่เข้มจนเกินไปนะคะ จากนั้นก็กดวางนี้เลยค่ะ เห็นไหมเอ่ย นี่เกียรติบัตรของเรา และที่สำคัญนะคะ ถ้าเกิดเราอยากใส่โลโก้ หรือว่าอยากใส่รูปภาพแทรกเข้าไปนะคะ หรือว่าตราโรงเรียนนะคะ ให้เรากดตรงนี้ค่ะ อัปโหลด ถ้าเกิดยังไม่มีตรงนี้นะคะ ให้เราไปตรงที่ว่าอัปโหลดสื่อนะคะ จากนั้นก็กดเข้าไปแล้วก็เลือกว่าไฟล์ของเราอยู่ตรงไหนนะคะ แล้วก็จะเป็นการนำเข้ามายังรูปภาพตรงนี้นะคะ อันนี้ขออนุญาตใช้ตราโรงเรียนนะคะ ก็กดเข้าไป เห็นไหมเอ่ย ตราโรงเรียนแล้วก็มาแล้ว ขออนุญาตซูมเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะเป็นการจัดวาง ถ้ามันใหญ่ไปแล้วก็ปรับได้นะคะ เราปรับได้หมดเลยนะคะ ในนี้ นี่ ปรับให้มันเล็กได้ ใหญ่ได้นะคะ แล้วก็นำไปวางไว้นะคะ ตำแหน่งที่เราต้องการ ถ้ามันแบบพื้นที่พอเราก็สามารถย้ายกล่องข้อความนี้ลงมาได้นะคะ ก็ได้ปรับเอาโลโก้โรงเรียนของเราลงมา เห็นไหมเอ่ย แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เกียรติบัตรของเรานะคะ นี่ อันนี้คือง่ายๆนะคะ ไม่ยากจนเกินไปนะ ก็ไม่ง่ายจนเกินไปนะคะ เห็นไหมคะ จากนั้นถ้าเกิดเราอยากเซฟนะคะ หรือบันทึก สามารถกดที่ลูกศรชี้ลงตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะมาที่จุด3จุดนะคะ แล้วก็กดไปที่ดาวน์โหลดนะคะ จากนั้นก็มาเลือกเป็นไฟล์นะคะ จะเซฟเป็นไฟล์รูปภาพนะคะ และก็ที่สำคัญคือกดดาวน์โหลดเลยค่ะ เห็นไหมเอ่ย แค่นี้เอง ง่ายมากๆเลยนะคะ เราก็จะได้เกียรติบัตรของเรามาแล้วค่ะ แทน นี่คือหน้าตาเกียรติบัตรของเรานะคะ มันก็จะไปอยู่ในไฟล์ของเรานะคะ คือไฟล์ดาวน์โหลดนะคะ แค่นี้เอง เป็นยังไงบ้างคะคุณครูทุกท่าน ง่ายไหมเอ่ย ถ้าง่ายนะคะ ก็สามารถนำไปปรับใช้แล้วก็ไปฝึกกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ